บรรยากาศ การพักเบรกนะครับ หลักสูตรเงินล้านครับ นะครับ แต่มันจะมีอยู่ผู้หนึ่ง เป็นตาได้หยังนำหมู่บ่แล้วนี่ จ
เฮ้ยเขาเรียนัแล้วเขาเรียนแล้วเขาต้องปฏิบัติ
กแม่นเฮ็ดหยัง เฮ็ดอิหยังเกาะเฮ็ดอิหยังเกาะเว้าพี่สู่พี่น้องฟังหน่อย
เบิ่งคลิป
เบิ่งคลิป โอ้ยเขาสอนเฮ็ดคลิปเขาบ่ได้สอนเบิ่งคลิป
อุ้ยพี่ป่องแล้วอ่ะ
โอ้
อุ้ยพี่ป่องแล้ว
ครับบรรยากาศตอนพักเบรกนะครับวันนี้นะครับ
มาวันเดียวให้คุ้มเลยนะครับ กาว่าอยากให้เป็นไปเลย
มีบอสโจนะครับ
ก็คือเบื้องต้นนะครับ อันนี้คือเบื้องต้น
เอ้า
ปกติเราจะเลิกอยู่4 โมงเย็นนะครับตอนนี้5 โมงเย็นแล้ว
เลี้ยวอีติ
โอ้โหสุดยอดเหลือพี่
อุ้ยอันนี้เขาเรียกว่าการปฏิสัมพันธ์กับ
คนดังอีก
ปฏิสนธิ
แล้วก็เลย YouTube อีก
ปฏิสัมพันธ์
ปฏิสัมพันธ์
ไม่เป็นไรเนาะครู
เพื่อนโซเชียลเราต้องตอบคอมเมนต์
โอ
ต่อ้ได้เนาะ
ครับ
อ่า
อย่าลืมฝากติดตามกัสกุมภาด้วยนะครับผมทาง
ท่านอาจารย์ใจดีอยู่แล้วนะครับ
YouTube กัสกุมภานะครับ
ให้ เราใช้สถานที่ นะครับ
ติดตามไปนี่แนมหน้าติดตามไป
อุ้ยเขากดสองสามรอบแล้ว
อ๋อมันกดได้ทีละรอบปานนั้นติ
เน็ตมันช้า
โอ้เนี่ยมาช้า ฝากพี่น้องติดตามด้วยครับกัสกุมภานะครับ
เฮ้ย ช่วงต่อไปเนี่ยก็คือ
ช่วงต่อไป
เราจะได้รับแรงบันดาลใจจาก ประธานห้าง
ประธานห้างนะครับ
อืม
นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวมีหยังนะครับเดี๋ยวก็จิ บอกสู่พี่น้องฟังเนาะนะครับ